โอไฮโย こんにちはโคบังวาชาวเอโด ที่น่ารักทุกๆท่าน วันนี้อยู่กับผม นามิโมโต เอ้ย โมโต <laughs> สังกัดค่าย BEG Channel เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่าน วันนี้อยู่กับผม BEG Channel และเกม <laughs> The Last Samurai เกมนี้เป็นเกมฟรีนะครับผมที่ใช้อินเทอร์เน็ต ผมก็ไม่คิดนะว่ามันจะใช้อินเทอร์เน็ตด้วย แต่ก็ ผมก็ว่าเดี๋ยว <laughs> มันพูดอะไรวะเนี่ย ผมได้ทดลองเล่นแล้วครับผมรู้สึกว่ามันก็ใช้ได้นะเขาสอนผม ระบบการโจมตีและการป้องกันเนี่ย มันสุดยอดอ่ะ มันทันสมัยดี ถ้าคุณไม่รู้จักเกมนี้นะครับผมจะบอกง่ายๆเลย เกมนี้ มันจะมีระบบที่คล้ายคลึงกับ Sekiro ถ้าคุณรู้จัก P Heartrocker เขา cast เกมให้ดูอยู่ Sekiro ชื่อเต็มก็ชื่อว่าอะไรวะ Twin Light อะไรนี่แหละ เป็นเกมนินจาน่ะ ที่ ตัวเอกมี2ชีวิตน่ะนะหาดูได้ แล้ว <coughs> เอาละครับ เราจะมาพูดทีละขั้นตอน อันนี้เป็นร้านค้าอ๋อซึ่งผมไม่ใช่สายเติม ผมไม่ซื้อไปแล้ว อันนี้เป็น ช่องอุปกรณ์ของเรา ซึ่งผมเพิ่งเริ่มเล่น คงไม่มีอะไรมาก แต่ก็อัปดาตไปแล้วล่ะ อะไร อันนี้เป็น ที่ฝึก skill มันมีอะไรอีกไหมเนี่ย อันนี้มันก็จะมีกิจกรรมเข้าร่วมนะครับผม เช็คอินทุกวันก็จะได้รับของรางวัลแบบนี้ตามนี้เลย นี่อะไรเนี่ย เลือก รับอาวุธชั้นยอด1ชิ้น อันนี้ วัตถุดิบถ้าใครสนใจก็ สามารถโหลดได้ที่ Play Store นะครับผม การโจมตีกันนะสู้ เอาละ ผมก็เพิ่งเล่น เมื่อกี้นี้เราหน่อยดีกว่า ไป เดี๋ยวมันจะบอกผมไหมเนี่ย จุดที่คล้ายคลึงของเกมนี้กับเกม Sekiro นะครับผมโอ้เอ้ย คือระบบการโจมตีและป้องกัน โอ้เดี๋ยว เขาไม่สอนใหม่แล้วอ่ะ เกมนั้นมันจะ อะไรวะ ก็สามารถโจมตีได้แต่ไม่มีคิดครอลแบบนี้ แปะ เริ่มใหม่ เอ๊ะแค่นี้เหรอวะ <laughs> ไม่มี เดี๋ยวสักครู่นะผมขอ ซ้อมก่อน ป้องกันเนี่ยถ้าเราป้องกันไปเรื่อยๆเลือดของเราจะไม่ลดเลยนะครับผมแต่ว่าค่าสีเหลืองของเราจะ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ระบบตรงนี้จะเหมือน Sekiro อยู่ ซึ่งมันเป็นอะไรที่ ว้าวมากๆโอ้ยไม่ทันเอาไหม เฮ้ย อันนี้แล้วถ้าเราสามารถ ปัดป้องการโจมตีธรรมดาของมันได้ โดย แบบเขาเรียกว่าอะไรนะแพรี่ ขีดสีเหลืองของมันก็จะเต็มเร็วขึ้น เฮ้ย เราก็จะได้ฟันมันแบบนี้ ซึ่งมันเป็นอะไรที่ OP มากเลย ดีเยี่ยมพระราม8เดี๋ยวมันก็สอนเราเองไปเราไปกันเลย เลือกก็เคลื่อนไหวที่ผิวไหวคุณสามารถที่ได้รับจุดลดลง ที่เราจะลดลง ที่ได้รับจุดลดลง74เอาอันแรกดีกว่า มา ศัตรูของเราเป็น ซามูไรเถื่อนรังแกชาวบ้าน ดูสิ เอา ข้าฝึกมาแล้วตายซะไอ้ ตายอย่างไว ถ้าเรา ปัดป้องได้มันก็จะเป็นแบบนี้ การโค่นล้มศัตรูก็จะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป ฉากที่สอง เข้ามา มาเลยไอ้พวกทหารรังแกประชาชน ไม่เข้าหรอ เอา ตีแรงแต่กูแรงกว่า มาเลย เอาไม่โดน ไอ้ปัด ตายไปสิ ค่าพลังเพิ่ม เซ <laughs> ความเสียหายจากกระบวนท่าเพิ่มขึ้น ความมุ่งมั่นของซามูไร เอานี้กว่าเอาเซ <laughs> อันนี้ต้องรีบฆ่าครับอันตราย ตาย ยังไงมันก็กันไม่อยู่ครับมันเป็นเจาะเกาะ เพราะฉะนั้นเราต้องรีบฆ่ามัน แบบนี้ ฉากที่สี่ปืนอีกแล้วไอ้เวนเอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูจะเอาไอ้ปืน ตายสวยแล้วสวยแล้ว ฆ่ามัน หนีถอยถอยกัน ไม่รอด มาเด้มาเด้โอ้ยโอ้ยโอ้ยกันไว้ก่อนครับกันไว้ก่อน มาอีกมาอีก มาเลยไม่ต้องเกรงใจ ฟัน แบบนี้ก็ได้แบบนี้ก็ได้ อย่าเพิ่ง advance มากก็ได้เรายังไม่เก่ง ต่อไปพักผ่อนฟื้นอ๋อก็จะ เราเอาอันแรกดีกว่าครับ เลือดเราจะหมดแล้วเนี่ย โอ้ด่านที่ห้าเจอกับบอสโอ้ย โอ้ยพิษ กันทันอยู่ มีแต่โจมตีหนักเลยเนี่ยฮะฮะ โอ้ เอาวะนั่งแล้ว เอาอีกนิดเดียว อย่างนั้นแหละ ทรัพย์สมบัติของเจ้าก็จะกลายเป็นของข้า เหมือนมันรู้ใจผมอ่ะอ้าวเฮ้ย ฟื้นฟื้นฟื้นก่อน ไม่รู้มันคืออะไรอ่ะ อ๋อ ไม่ทัน ฟื้นมาแป๊บเดียวก็จะตายแล้วผมเนี่ย ยากอยู่นะเนี่ยนะ เรียนรู้กลไกการเล่นกลไกการเล่น ครับ มาแนะนำฝึกซ้อม ไหนลองดูสิ มันก็แบบนี้ไม่ใช่เหรอ ไอ้ ฟัน ไม่ทัน บอก เอา ล้มไปเลย โอ้หนายังวะ แค่พลปืนนะเนี่ย เนาะ เออเออ เออเออ เออ อืม อืมล้มไป แต่ว่ามันเป็นตัวฝึกซ้อมหรอว่ามันก็เลยยากหน่อย อืม ห้าดูมีภูมิฐานขึ้นเลย อันนี้อะไรเนี่ย เพิ่มขึ้น7อันนี้พลังโจมตี55อันนี้45ยังไงวะ อ๋อ ไม่ใช่ มันมีความเป็น RPG จริงๆด้วยครับ ทั้งอุปกรณ์ทั้งการเก็บเลเวลเก็บแล้วก็กลับไปสู้ใหม่อะไรแบบเนี้ย ก็ไม่เป็นไรครับ ก็ชอบอยู่นะ เอาสายนี้กัน ทำให้หมอบลง โหดาวเรา <laughs> ยาวขึ้น ไม่เป็นไร โอ้ช้าแฮะ แต่แรงอะแรงมากเลย ตาย โอ้ยสุดยอด มาเลย ทันแล้ว ดาบหอกก็พอๆกันเลยของเราอ่ะ ยาวพอๆกันเลย เสื้อของผมมันดูดเลือดด้วยนะครับ มันก็เลยเพิ่มเลือดให้เอง ไม่เหมือนเมื่อกี้ไม่มีเสื้อ ฮะอะไรวะเนี่ย คราวนี้มีผู้หญิงให้ช่วยแล้วเนี่ย เฮ้ยเอาไม่ทันเอาไม่ทันนะ เฮ้ยโอ้ไม่ทัน บ้าเอ้ย เอ้ยมันต้องอย่างนี้ดิ เอ้ยป้องกันเอา ฟันไปเลยแล้วกัน ตาย เฮ้ย อ๋อสาวบริสุทธิ์แห่งศาลศักดิ์สิทธิ์ การกำลังลุกโผล่ โจมตีเพิ่มขึ้น15เพิ่มขึ้น 1.5% ทั้งหมดบนสนามรบได้ถูกกำจัด การให้พร3 ครั้งเมื่อศัตรูบนสนามรบได้ถูกกำจัดโดยที่คุณไม่รับความเสียหาย โดยที่ไม่ได้รับความเสียหาย ไม่เอายากไปเอาแรกดีกว่า
祝福を差し上げます。
มา ไอ้โอ้ย โอ้ย ป้องกันไว้ ไม่แน่ใจแล้วก็ป้องกันเอา ตาย โอ้ย ฟัน ถ้าทุกตัวตาย เราก็จะได้ พลังโจมตีเพิ่มขึ้น 1.5% ตามพรที่ได้รับเมื่อตะกี้นี้ แล้วผมจะเอาฟื้นฟูเลือดหน่อย เพราะเลือดจะหมด ไอ้ยิงมาเลย แล้วก็ ตาย ตายไปซะ ไอ้ โอ้ย โอ้ยโอ้โอ้โอ้สวยแล้วโอ้ เพิ่งเคยล้ม โอ้ย โอ้ย ตายตายไปดิ ว้า อีกแค่นิดเดียว จะเหลือเหรอ ไม่เหลือสิครับ จะรอดได้ยังไง ผมได้หนึ่งอย่าง มาถ้าเราจ่ายไป200เราก็จะได้อีกหนึ่งทักษะเพิ่มขึ้นมา ดูสิมันจะเป็นอะไร จะเป็น บวกค่าพลังชีวิตขึ้นอีก125โจมตีพลังชีวิตกระบวนท่าความชำนาญอัตราคิดเข้า 10% ความเร็วในการโจมตี 100% หลบ 0% ความเสียหายจากการซ้อนกับ 232.5% ความเสียหายจากคิดเข้า 130% โอเคพอแล้ว โอ้ยอายโอ้ย อย่า โอ้โห เอาไอ้หอกก่อน เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว ไม่รอดใช้โหลดใช้โหลด นอนไปซะเอา ตาย
問答無用。
โอ้ย บอสมา อ้อยโอ้ย เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอ้ยโอ้ยโหดอะโหดมากเลย โอ้โห โอ้ยโอ้ยโอ้ยล้มแล้ว
次々。
อ๋อใช้ได้ครั้งเดียว เราได้อะไรไปเนี่ย ลูกปัดแล้วก็แร่แล้วก็หินลับมีดไปอีก2เอาเงินอีกนิดหน่อย โอ้ยเอาละครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ คงจะยังไม่ผ่านง่ายๆแหละนะ สำหรับวันนี้ผมก็ต้อง ลากันไปก่อน ถ้าใครชอบก็เหมือนเดิมครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อที่ผมจะได้มีกำลังใจ ไปทำคลิปใหม่ต่อไปนะครับผมเอาละครับไว้เจอกัน <laughs> ในคลิปหน้าสำหรับนี้บายสวัสดีครับ